สามวิธีกระตุ้นโกรทฮอร์โมนให้หน้าเราเด็กให้ร่างกายดึงไขมันเก่าออกมาใช้ และห่างไกลจากโรคมะเร็ง ใครที่อยากหน้าเด็กอยากมีหุ่นดีปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บให้เอา สาม เคล็ดลับนี้ไปใช้นะคะ สวัสดีค่ะคุณน้ำ Fit at Home คุณน้ำสอนลดหุ่นนะคะ วันนี้เอาเคล็ดลับดีๆมาฝากเพื่อนๆ สาม วิธีการกระตุ้นให้เกิดโกรทฮอร์โมนให้มากๆนะคะ ก่อนที่เราจะไปรู้ว่า สาม วิธีนั้นมีอะไรบ้าง เรามารู้กันก่อนแล้วกันเนาะว่าไอ้โกรทฮอร์โมนเนี่ยมันช่วยเรื่องอะไรบ้างนะคะ หลายคนอาจจะรู้แล้วนะคะว่าโกรทฮอร์โมนเนี่ยมันเป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเจริญเติบโตใช่ไหมซึ่งเรามีกันทุกคนอยู่แล้วนะคะ โดยเฉพาะวัยเด็กเนี่ยมันสูงปี๊ดป๊าดมากๆกันนะเจ้าโกรทฮอร์โมนเนี่ยเขาก็มีส่วนช่วยในเรื่องของพัฒนาการต่างๆ พอเราเริ่มโตขึ้นนะคะโกรทฮอร์โมนมันก็จะค่อยๆดิ่งลงต่ำลงนั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าใครที่แบบอายุ สามสิบ บวกๆเนี่ยนะ ลองสังเกตตัวเองดูก็ได้ ระบบเผาผลาญมันก็จะไม่ได้ดีเหมือนตอนสมัยเรายังหนุ่มยังสาวเนาะกินอะไรนิดนึงเนี่ยก็อ้วนง่ายแล้ว เดี๋ยววันนี้เรามารู้กันนะคะว่าวิธีการกระตุ้นให้เพิ่มมากขึ้นเนี่ยมีอะไรบ้าง มาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะคะขอแสดงความยินดีให้กับคนที่ฝึกทำ ไอ เอฟ อยู่นะคะ เพราะว่ามีงานวิจัยออกมาว่าการที่เราทำ ไอ เอฟ หรือว่าเว้นช่วงในการไม่กินอาหารเนี่ยไม่ว่าจะเป็น สิบหกทับแปด สิบแปดทับหก หรือว่า ยี่สิบเอ็ดทับสาม หรือ ยี่สิบทับสี่ ใดๆก็ตามนะคะ ที่มีการเว้นช่วงไม่กินอาหารเนี่ยถ้ายิ่งเราทำ ไอ เอฟ ควบคู่กับการเลือกการกินที่ดีนะ ไม่กินน้ำตาลสูง แล้วก็ออกกำลังกายควบคู่เนี่ยจะยิ่งทำให้เรามีโกรทฮอร์โมนเพิ่มมากขึ้นได้ ข้อที่สองค่ะทุกคนเป็นเรื่องที่ basic ง่ายๆ แต่หลายคนอาจจะเข็มขัดสั้นคาดไม่ถึงนะคะ นั่นก็คือการนอนหลับอย่างมีคุณภาพ การนอนหลับกับการนอนหลับอย่างมีคุณภาพมันต่างกันนะคะทุกคน การนอนหลับที่มีคุณภาพเนี่ยหมายถึงภาวะที่ร่างกายหลับลึกนะคะ โดยเฉพาะช่วงเวลาที่ดีที่สุดของการนอนหลับลึกนะคะ จะอยู่ในช่วงสี่ทุ่มถึงประมาณตีสอง ดังนั้นถ้าเราอยากมีโกรทฮอร์โมนเพิ่มขึ้น อยากลดไขมันเร็วๆ อยากดูอ่อนเยาว์เนี่ยก็ให้เรานอนเร็วขึ้นนะ อาจจะนอนประมาณสักสามทุ่มหรือสี่ทุ่มก็ได้นะคะข้อสังเกตของการนอนหลับที่มีคุณภาพนะคะ เวลาที่เราตื่นขึ้นมาตอนเช้าเนี่ยเราจะรู้สึกสดชื่น หรือบางคนเนี่ยมีนาฬิกาชีวิตเป็นของตัวเอง สามารถเด้งตื่นเองได้นะ อย่างบางวันเนี่ยที่คุณน้ำนอนประมาณสักสามทุ่มหรือสี่ทุ่มเนี่ยค่ะ คุณน้ำจะสามารถตื่นประมาณสักช่วงตีห้าหรือหกโมงเช้าได้อย่างแบบสดชื่น ไม่มีอาการแบบอยากนอนต่อเลยเนี่ยคือการนอนหลับที่มีคุณภาพ ใครที่ติดนอนดึกอยู่ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ เพื่อความอ่อนเยาว์และรูปร่างที่ดีของเราค่ะ ข้อที่สามนะคะสำคัญมากคือให้เราเนี่ยทำตัวให้มีความสุขให้ happy นะคะ เพราะว่าอะไร ถ้าร่างกายเราไม่มีความสุขหรือเริ่มเกิดภาวะตึงเครียด ร่างกายเราจะหลั่งสารฮอร์โมนที่เรียกว่าคอร์ติซอลสาเหตุหลักๆที่ทำให้เป็นโรคมะเร็งหรือว่าเจ็บป่วยง่ายหน้าแก่เร็วระบบเผาผลาญพังเนี่ยก็มาจากการที่เรามีฮอร์โมนคอร์ติซอลหรือว่าความเครียดเยอะนั่นเองนะคะ ดังนั้นถ้าเราไม่อยากเป็นแบบนั้นก็ให้ลดความเครียดด้วยการเพิ่มความสุขนะคะ วิธีการเพิ่มความสุขมีเยอะแยะมากมายเลยนะ เช่นการออกกำลังกายนี่ก็ช่วยได้เหมือนกันนะคะ การเอาตัวเองไปเจอกับแสงแดดบ้าง ไปเดินเล่นในสวนสาธารณะ ไปเจอต้นไม้เจอนก ไปชมธรรมชาติเนี่ยช่วยเพิ่มความสุขให้กับเราได้แล้วนะ หรือ ง่ายๆเลยเล่นกับหมากับแมวที่บ้านของเราก็ได้นะคะ และวิธีที่คุณน้ำอยากจะแนะนำทุกคนนะคะ นั่นก็คือการทำสมาธิค่ะ มันช่วยทำให้จิตใจเรา calm down ได้นะคะ แล้วก็ในช่วงที่เราทำสมาธิเนี่ยให้ฝึกขอบคุณค่ะ ขอบคุณง่ายๆ ขอบคุณร่างกาย ขอบคุณสิ่งที่เรามีเห็นคุณค่าในความเป็นตัวเราหรือว่าเห็นคุณค่าของรอบกายของตัวเราคนรอบตัวเราเนี่ยนะคะ มันจะยิ่งช่วยเพิ่มระดับความสุขให้กับตัวเราได้เจ้าโกรทฮอร์โมนเขาชอบแบบนี้นะคะ ถ้าเราอยากมีรูปร่างที่ดีมีสุขภาพแข็งแรงห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บโดยเฉพาะโรคมะเร็งนะคะ เราก็ต้องกระตุ้นการสร้างโกรทฮอร์โมนด้วย สาม วิธีนี้นะคะ เป็นวิธีที่ไม่ได้ยากเลยนะคะ แล้วก็ make sense มากเนาะเราแค่ทำตัวเองให้มีความสุข ดูแลสุขภาพร่างกายของเราพักผ่อนให้เพียงพอ วันนี้คุณน้ำสร้างโกรทฮอร์โมนและตื่นแต่เช้าเลยตีห้านะคะ เอาตัวเองไปเจอกับแสงอาทิตย์ขึ้นยามเช้านะ วันนี้ไปเดินที่สนามกีฬาของจังหวัดมานะคะ ไม่ได้เอามือถือไปลดการเล่นโซเชียลเนาะเพื่อที่เราจะได้อยู่กับธรรมชาติจริงๆ แล้วก็ได้อยู่กับการออกกำลังกายจริงๆนะคะพอกลับมาเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณน้ำก็ยังรู้สึกสดชื่น แล้วก็มาแบ่งปันความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ ขอบคุณการติดตามและการ support จากทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กับครูน้ำเนาะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามสามารถกดติดตามได้เลยนะคะน้ำก็จะมาแบ่งปันความรู้ดีๆแบบนี้แหละ ให้เราเนี่ยได้ฝึกพัฒนาตัวเองนะคะ เราจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรง สุขภาพจิตที่ดีไปด้วยกันค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ค่ะทุกคนบ๊ายบาย